สวัสดีท่านผู้ชมคนดูทุกท่านอยู่กับผมซอดแจ้ไม่ซอดจ้าง เราอยู่กันในเกม My Hero Academia The Strongest Hero ตอนนี้ก็มีท่านผู้ชมมากมายที่ขอกันเข้ามาว่า อ่า คุณครับตั้งค่ายังไงครับ ผมไม่รู้จักเลยเนี่ยตั้งค่าไปเป็นภาษาไทยอย่างไร ตอนนี้ผมจะมาสอนวิธีการตั้งค่าภาษาไทยแบบ สะดวกและเรียบง่าย ก็ใครๆก็ทำกันได้นั่นแหละ <laughs> เอานะครับผมตามผมเข้ามาได้เลยนะครับผม อันนี้ก็คือ Facebook นะครับผม ก็ลองไล่ๆดูก็มีแต่ภาษาอังกฤษนะ ภาษาไทยก็ยังไม่มี ตอนนี้ผมอยากจะบอกท่านผู้ชมว่าผมแอบนาย มาเล่นเกมในห้องน้ำนะผม แล้วก็อัดเสียงไปด้วยนะ ผมก็ เป็น เป็นคนที่ใช้เสียงนะผม เป็นงานที่ใช้เสียง เป็นงาน เป็นงานคอนั่นแหละที่ท่านผู้ชม อ่า ได้ยินกันนะผม ตอนนี้เสียงก็จะแหบๆหน่อยนะผม เพราะว่าผมใช้เสียงเยอะไปหน่อยนะครับในงาน call center ของผมนั้น เอาละท่านผู้ชมนี่เลยครับผม วิธีการตั้งค่าให้ท่านผู้ชมไปกดไปที่เมืองนะผมที่ลูกศรเขาชี้ไว้ แล้วก็กดไปที่ตั้งค่าข้างบนนะ นี่เลยตั้งค่า เห็นไหมครับผม เห็นไหมเดี๋ยวผมซูมให้ดู นี่ตั้งค่าแล้วก็กดมาที่ อ่า การตั้งค่าอื่นๆนะครับผม แล้วจะมีเป็นการเปลี่ยนภาษาไทย ตรงนี้เลย แล้วก็สามารถเปลี่ยนเป็นจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยของบ้านเกิดเราๆได้ อืม ถ้าใครเกิดที่ อ่า ลอนดอนก็เปลี่ยนเป็นลอนดอนนะ <laughs> เออ เราเข้ามาที่หน้า Google นะครับผม ก็เขาให้เราเข้ามา Google เรียบร้อยแล้ว กด Stand up Stand by ได้เลย แล้วก็เข้ามาที่หน้า Daily Sync In ของวันที่สามของผมนะ ตอนนี้แล้วก็เป็น Today New ที่มีข่าวให้อ่านมาหลายๆวันก็ไม่ค่อยอยากอ่านหรอกนะ เข้าเกมก็อยากจะเล่นอย่างเดียว ไม่อยากอ่านข่าวสักเท่าไหร่ เอาละครับผม นี่เลยเดี๋ยวเราสอนให้นะผมเข้าไปที่ตัวเมืองเรียบร้อยแล้ว เอาแล้วเข้าไงต่อเนี่ย ผมลืมไปแล้วท่านผู้ชม นี่มามั่วแล้วเนี่ย ที่ไหนเนี่ย นี่มันบ้านอิซึกุหรือเปล่า เฮ้ย คลิกที่คอมพิวเตอร์ได้ด้วยท่านผู้ชม โอ้ย อย่างเจ๋ง หน้าจอโน้ตบุ๊กก็คลิกได้ อ่า อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เวลสิบห้า อยู่ไหนนะตั้งค่า ผมเริ่มงงกับท่านผู้ชมแล้วเนี่ย อ๋อ ท่านผู้ชม นี่ไงฟันเฟืองด้านบนนะผม ซ้ายมือ นี่ แล้วก็กดมาที่ Other Setting อ่า เรียบร้อย จะมีเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ภาษาไทยฮะ เข้าไปกดที่ภาษาไทยนะผม เรียบร้อยนะผม นี่ มีหน้าฮิซึกุยืนยิ้มอยู่นะ บอกคุณทำได้ดีมาก แล้วก็จะเข้ามาหน้าล็อกอินใหม่นะผม อ่า แบบนี้เลยท่านผู้ชมเปลี่ยนภาษาไทยเรียบร้อยแล้ว ก็เป็นภาษาไทยที่แบบอ่านง่ายสบายตานะครับผม คือไม่ต้องไปงงกับภาษาอังกฤษที่แบบเลอเลิศเลอหรูอะไรนะฮะ เรามาวิธีการทำกดโค้ดนะผม กดมาที่กล่องของขวัญด้านบนขวามือนะผม วิธีการใส่โค้ดแรกมาที่แลกแพ็กเกจด้านล่างสุดนะผม เรามาลองใส่โค้ดกันดูนะว่าโค้ดจะเป็นเช่นไรกันบ้าง อันนี้ผมก็จะใช้เป็นโค้ดแรกก่อนนะผม อ่า เดี๋ยวของงมก่อนนะฮะ D I C นะครับผม D ภาษาอังกฤษตัวใหญ่นะฮะ I ตัวใหญ่ C ตัวใหญ่ แล้วก็ E ตัวใหญ่ แล้วก็ D E S T I N Y อ่านว่าอะไรนี้ Dis Destiny ใช่ไหมอ่ะ Destiny ปะ Destiny โอเค ก็ประมาณนี้ละกันท่านผู้ชม ลองกดรับของรางวัลดู ใครกดทันบ้าง เรียบร้อยนะท่านผู้ชม นี่ ได้มาเป็นของขวัญอะไรก็บ่ฮู้นะครับผม <laughs> มาลองอันต่อไปเลยดีฟ่า N A นะครับผม K L A S แล้วก็ G A M E R NAKLASGAMER นะผม อ่า ก็อ่านว่า NAKLASGAMER นะผม แล้วก็ใส่โค้ดของพี่เขาได้เลยนะ ลิงก์ที่พี่ๆเขาให้กันมาก็ใส่กันได้ เรียบร้อยเคลมของกล่องของขวัญมาเป็นของเราแล้ว ได้อะไรนี้ ที่ชาร์จแน่เลยท่านผู้ชม ได้ชาร์จพลังงานในการเล่น ของรางวัลมากมาย ลองต่อไปนะผม โค้ด J A M E S M E R เจมเหมอนะผม นี่ท่านผู้ชมโค้ดของเจมเหมอ เอ้ย ไม่ใช่เจมเหมอ ตบปากเตกันเลย เจมเมอร์นะผม อ่า ท่านผู้ชมคลิกทันไหมครับผม กดแล้วรับของ เอ้า อะไรอะ กดเกิน เป็นไปบ่ได้ อันนี้ผมเพิ่งใส่เป็นครั้งแรก วิโค้ดผิดไม่ได้นี่ ไม่ผิดนะ ผมว่าไม่น่าจะผิด เอาใหม่สิ ดู ดูให้ครบถ้วนก่อน J A M E S M E R ก็ถูกแล้วนี่ ไม่ใส่ไม่ได้อ่ะ เอ้า ทำไมใส่ได้อะรอบสอง โอ้โห นี่โกงมะเนี่ย ฮะ ผมแสดงว่าผมอ่านชื่อผิดนะ เขาเลยไม่ให้ผมนะ แล้วก็อีกโค้ดหนึ่งนะผม เป็นโค้ดของท่านพี่ P R P ตัวใหญ่นะผม แล้วก็ตัวเล็ก R O T A E นะผม โปเท เอ้ย โปเท อ๋อ ผมใส่ไปแล้วท่านผู้ชม เราก็ใส่ไม่ได้นะผม ถ้าโค้ดที่เราใส่แล้วจะใส่ไม่ได้อีก โค้ดของพี่ Protae นะครับผม แล้วก็ขอขอบคุณช่องหลายๆช่องนะครับผมที่ให้โค้ดมานะครับผม เราก็นำไปเล่นกันสนุกสนานกันเลย มาดูว่าโค้ดได้อะไรกันบ้าง เป็นไอเทมนะครับผม ห้าสิบ เค เป็นเงินนะครับผม แล้วก็เป็น เหรียญ อ่า นี่คือพรสวรรค์ของฮีโร่สาย speed นะครับผม แล้วก็พรสวรรค์ของฮีโร่สายเทคนิค พรสวรรค์ฮีโร่สายพลังนะครับผม แล้วก็สามารถเลือกตามพรสวรรค์ที่เราเลือกเล่นได้เลย แพ็กเกจกองทุนก็ได้เป็นเงิน สี่สิบ เค มานะผม ได้เป็นเงินแบบเอามาแลกซื้อของรางวัลต่างๆได้ เอาละครับผมท่านผู้ชมลองไปเปิด กาชาสายเกลือของเราๆกันบ้างดีกว่า นี่เลยมีสมัครฟรีหนึ่งครั้งนะผม สมัครฟรีได้หนึ่งครั้งกดไปเลย let's go เป็นซองจดหมายออกมาแล้วให้เราเขียนใส่สาจ่าหน้าซอง เขียนลายเซ็นของเราเข้าไปนะฮะ เอาลายเซ็นอะไรดีล่ะเนี่ย วันนี้เป็นวันสงกรานต์นะผม นั่นเป็นวันสงกรานต์แล้วกัน ให้สาดน้ำอันชุ่มฉ่ำไปหน่อย ถึงจะไม่ได้ไปเล่นสงกรานต์แต่ก็ทำงานอยู่ที่บ้านนะครับผม เอาเป็นว่าสงกรานต์ อ่า สุขสันต์วันสงกรานต์ไปเลยทีเดียว ตอนนี้เสียงผมค่อนข้างแหบเลยนะ เพราะว่าผมหนีนายมาเล่น มาเล่นเกมนะครับผมในห้องน้ำ ท่านผู้ชมไม่ต้องคิดมากนะครับผม ว่าเฮ้ยทำไมไม่แคสกงแคสเกมเลยนะครับผม ไม่ใช่ผมก็อยากแคสนะครับผม แต่ว่าผมใช้เสียงเยอะนะท่านผู้ชม นี่ออกมาแล้วครับผมเป็นโค้ชของอีกานะครับผม อ่า เราได้มาเรียบร้อยแล้ว อันนี้เราจะพาฮิซุกุไปทำอะไรกันดีครับผมท่านผู้ชม เล่นภารกิจสักหน่อยนะครับผม อันนี้คือวิธีการกระโดดนะฮะ โอเค เราไปทำภารกิจ ฝุ่นเกาะนะครับผม ภารกิจฝุ่นเกาะอยู่ทำอยู่นะฮะ ไม่รู้ว่าภารกิจอะไรนะฮะฝุ่นเกาะ ชื่อก็แปลกแปลก นี่ฮะ ชื่อ quest ฝุ่นเกาะ เอาละเรียบร้อยแล้ว เขาให้เราปรากฏที่เสบียงนะครับผม ก็เข้าไปที่โรงอาหาร ก็ได้เป็น หน้า ข้าวปลานะครับผม ข้าวปลาซาบะ อะไรประมาณนี้นะ แล้วก็ลงตัวละครได้นะท่านผู้ชม อ่าสำเร็จเรียบร้อย คุณมีสายเรียกเข้าครับผมจากอาจารย์ใหญ่เนสึ อาจารย์ใหญ่เนสึนี่หนูช่วยทางโรงเรียนหน่อยพวกเราในสนามโอ้อาจารย์พูดเร็วเหลือเกินฟังไม่ทัน ไปดีกว่าเอ้ยเอ้ยรถสวยอุ้ย นี่มันบิ๊กไบค์นี่รุ่นไรอะเธอ ไม่ดีอะไรอะเธอเธอเป็นไรหรอ สวัสดีจ้าเธอไม่ต้องไหว้เราก็ได้เรายังเด็กกว่าเธออีกนะเธอมาไหว้เราทำไม อุ้ยรถสวยอ่ะอุ้ยมีภาษาจีนด้วยขอนั่งหน่อยได้ไหมอ่ะไม่นั่งหรอขโมยเลยนี่ขโมยโอ้ยรถจะชนโอ้ยไปก็ได้โอ้ ขโมยจะขโมยรถรถจะชนตัวเองอ่ะคิดดูท่านผู้ชมเอ้ยเอ้ยเห็นแมวแมวสีดำอยู่ข้างกำแพงไปคุยกับแมวหน่อยแล้วกัน สวัสดีสวัสดีสวัสดีจ้าน้องแมว เฮ้ยน้องแมวน้ำดำน่ารักจังเลยอ่ะ เดี๋ยวเอาอาหารมาให้เราไปหาอาหารก่อนนะ กด speed ได้นะท่านผู้ชมนี่ไปอย่างเร็ว สวัสดีฮิสึเมะ สวัสดีเม มีภารกิจอะไรให้เราทำบ้าง เอาล่ะท่านผู้ชมตอนนี้ผมต้องขอตัวลากลับไปก่อนแล้วพอดีว่าอ่าหมดคาบหมดคาบเข้าห้องน้ำแล้วท่านผู้ชมก็ผมต้องไปทำงานต่อแล้วแล้วพบกันใหม่ในภายคลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นโปรดติดตามตอนต่อไปสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับผม